สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิจคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง9ตัวละครพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ร้ายร้ายยังไงแล้วพลิกไปเป็นดียังไง ไม่เป็นการรอช้าเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น9ตัวละครพลิกจากร้ายกลายเป็นดีคำว่า9ตัวละครก็คือ9ตัวละครที่มีส่วนพลิกที่มีส่วนแก้ปัญหาเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี ซึ่งทั้ง9ตัวละครก็จะเป็น9ตัวละครที่ผมมีอยู่ใน ID เท่านั้นคำว่าร้ายมันก็คือสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อเราต่อ ID ของเราเท่าไหร่หรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบหรือนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ หรือ ID ของเราณขณะนั้นยังไม่มีตัวแบกมันก็จะเข้าข่ายคำว่าร้ายในที่นี้เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วคำว่าร้ายในคลิปนี้ผมจะตีความหมายออกเป็นวงกว้างๆและจะร้ายน้อยร้ายเยอะมันก็ถือว่าร้ายเหมือนกันครับ ส่วนการเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี ก็คือทำสิ่งที่มันเสียเปรียบทำสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ เปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นทันยุคทันสมัยมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การทำให้ปฏิกิริยาธาตุบางปฏิกิริยาธาตุมันดูดีมากขึ้น จากที่ไม่สามารถติดคริได้ก็สามารถติดคริขึ้นมาได้ หรือการที่เรามีตัวละครตัวนั้นในสถานการณ์แบบนี้ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะได้เปรียบมากขึ้น ก็จะเป็นการเปลี่ยนให้กลายเป็นดีอะไรประมาณนี้ครับ อย่างไรก็ตามคลิปนี้มันก็เกิดจากประสบการณ์ความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียว การเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีในมุมมองของแต่ละคนน่ะมันอาจจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนเน้นรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ แม้ว่าณปัจจุบันทีมต้องตึงหน่อย constellation ก็ต้องมีถึง C ที่ 2 แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เช่นกัน ถ้าเกิดพูดตัวละครที่พลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านแม่ไรเดนโชกุน C2 คือพลิก ID ผมในสมัยนั้น ให้ 1 ห้อง Spiral Abyss ชั้นที่ 12 ในแต่ละห้องสามารถเก็บดาวครบ 3 ดาวได้ครับ ด้วยความสามารถแบบ 3 in 1 damage หลัก damage นอกสนามแล้วก็สาย support หลักงานหลักยังไง หลักในช่วงระยะเวลา 7 วิ นอกสนามก็อยู่ที่ skill ธาตุส่วนทางด้าน support นั้นก็คือ2หัวข้อแรกรวมกัน ในสภาวะ ulti 7 วินาที การโจมตีของท่านแม่ถูกศัตรูในสภาวะนี้ สามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุแก่ตัวละครทั้งหมดในทีมได้ ส่วน skill ธาตุนั้นแค่กดปล่อยไว้บนสนาม นอกจากจะช่วยทำ damage นอกสนามได้แล้ว ยังมีส่วนช่วยให้ skill ulti ของตัวละครทั้งหมดในทีมสามารถทำ damage ได้ มากขึ้นด้วยครับ ด้วยความสามารถแบบ 3 in 1 แบบนี้ทำให้ตัวละครตัวนี้ในสมัยนั้นแม้ว่าจะไม่มี C2 ก็สามารถพลิก
ก็
ID ให้ใครหลายคนสามารถเล่นสบายได้มากขึ้นและยิ่งถ้าเกิดเรามีท่านแม่ถึง
ขึ้น
C ที่ 2 บวกกับทีมค่อนข้างตึงค่อนข้างครบ ท่านแม่ก็สามารถนำทีมมาพาผ่าน endgame มาได้ข้ามยุคข้ามสมัย จนถึงยุคปัจจุบันถ้าเกิด monster มันไม่แกงเกินไป ทีมของท่านแม่ก็อาจจะยังสามารถพาผ่านไปได้ พาผ่านไปได้ แม้ว่าจะไม่ได้สบายเท่ากับในสมัยก่อนครับ ทุกคนทราบกันดีครับ ก่อนที่คุณหนูนาเวียจะเข้าเกมมา เรามีความรู้สึกต่อปฏิกิริยาตกผลึกอย่างไร damage ก็สร้างไม่ได้โลที่ได้มาก็ถือว่าบาง
ได้
แต่เมื่อคุณหนูนาเวียลงตู้กาชาเข้าสู่ ID เรามา นางได้ทำให้ปฏิกิริยาธาตุตกผลึกพลิกจากร้ายกลายเป็นดีทำให้หนึ่งในปฏิกิริยาธาตุ no name กลายเป็นส่วนหนึ่งของ damage หลักแสนขึ้นมาได้ ก็จริงอยู่ครับคุณหนูนาเวียถ้าเกิดมองในมุมนึงนางไม่ได้ทำให้ปฏิกิริยาธาตุตกผลึกมันเก่งมากขึ้น นางแค่มี mechanic การเล่นกับปฏิกิริยาธาตุตกผลึกก็เพื่อการยิงปืนลูกซองแบบเต็ม max ได้เร็วมากขึ้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าคนที่มีนางอยู่ใน ID อย่างน้อยก็มีผมคนหนึ่งที่รู้สึกค่อนข้างดีกับปฏิกิริยาตกผลึกมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ เมื่อก่อนผมชอบเล่นนะ มันรู้สึกสะใจดี แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าปฏิกิริยา overload โดยพื้นฐานแล้วปริมาณ damage มันก็ไม่ได้มีมากมายอะไรขนาดนั้น แม้ว่าจะมีข้อดีที่สามารถทำลายโลธาตุหินได้ แต่ก็มีข้อจำกัดในการใช้งานกับ monster ขนาดเล็กเช่นกัน จำกัดยังไงจำกัดตรงที่มันระเบิดจนมอนขนาดเล็กกระเด็น มันอาจจะส่งผลให้เรา setting monster ได้ยากขึ้น หรืออาจจำเป็นต้องเสียเวลาวิ่งไปตี monster ตัวนั้นอีกครั้ง สรุปก็คือปฏิกิริยา overload โดยพื้นฐานแล้วมันไม่ค่อยน่าใช้งานเท่าไหร่ แต่หลังจากที่น้องเชฟรูทลงตู้กาชามาสถานการณ์มันก็พลิกจากร้ายกลายเป็นดี เพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ได้ชื่อว่า support เฉพาะทางธาตุไฟและก็ธาตุสายฟ้า โดยพึ่งพาปฏิกิริยาที่มีชื่อว่า overload ครับแม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดด้านการจัดทีมอยู่บ้าง แต่ก็สามารถลดต้านทานธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้าได้สูงสุดถึง 40% ฮิวก็มีเพิ่มพลังโจมตีก็ทำได้ และถ้าเกิดเรามีนางถึง C ที่ 6 ยังสามารถเพิ่มโบนัสธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้าได้อีก ก็จริงอยู่ครับถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งน้องเชฟรู้น้องไม่ได้ทำให้ปฏิกิริยา overload เก่งขึ้น น้องแค่พึ่งพาปฏิกิริยาที่มีชื่อว่า overload buff ทีมให้เก่งขึ้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าปฏิกิริยา overload ที่มีน้องเชฟรูสังกัดอยู่ในทีม ผลประโยชน์ที่ได้มาในกรณีที่จัดทีมได้ตรงตามเงื่อนไข มันพลิกให้ปฏิกิริยา overload ดูดีมากขึ้นมากขึ้นแบบมาโขเลยครับ พลิกจากร้ายกลายเป็นดีตัวละครที่ 4 น้องฟูรินะ อีกหนึ่งตัวละครสาย buff อเนกประสงค์พ่วงด้วยตำแหน่ง damage ธาตุน้ำจากนอกสนามที่ดีที่สุด เป็นหนึ่งในตัวละครตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวละครสมัยก่อนนะสามารถลืมตาอ้าปากได้ ด้วยความอเนกประสงค์ของ buff ที่เป็นคำอธิบายเข้าใจแบบ ง่ายๆตัวละครที่ได้รับ buff ไปจะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นมันเป็น buff ที่ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งการโจมตีใดโจมตีหนึ่งหรือ skill ใด skill หนึ่งแต่ผู้ปฏิกิริยาธาตุนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับด้วยลักษณะของ buff แบบนี้บวกกับ damage นอกสนามที่ปรากฏหลายๆทีมจากยุคสมัยก่อนเลยพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมันมีความเก่งที่เพิ่มมากขึ้นแถมข้อจำกัดที่นางมียังพลิกจากร้ายกลายเป็นดีปลดล็อกให้ตัวละครหลายๆตัวสามารถใส่เซตหนึ่งใน artifact สุดคุ้มไปเอาอัตรา crit ฟรีๆจาก4 hunter ได้ภายใต้เงื่อนไขทีมของตัวละครตัวนั้นต้องมีนางอยู่ในสังกัดครับแต่จะเล่นนางอย่างน้อยเราต้องมีตัวละครสาย heal บรรจุอยู่ในทีมขั้นต่ำ1ตัวละครนะครับตัวละครที่5พลิกจากร้ายกลายเป็นดีเป็นหนึ่งในตัวละครที่พลิกหลายๆสถานการณ์ให้เราสามารถเล่นได้สบายมากขึ้นในเมื่อด้านล่าง monster มันร้ายยิ่งนักเงื่อนไขในการเก็บความสำเร็จก็ค่อนข้างจะร้ายกาจแต่เมื่อเราโจมตี monster เหล่านั้นตำนานท้องถิ่นตัวนั้นจากด้านบนความสบายค่อนข้างจะบังเกิดและยิ่งถ้าตำนานท้องถิ่นตัวนั้นไม่มีท่าการโจมตีศัตรูที่อยู่กลางอากาศความสบายที่บังเกิดมันก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวของเจชาสกาสำรวจสบายด้วยนะยิ่งเป็นการสำรวจในภูมิภาคนักลานคืออารมณ์ประมาณว่าเดินไม่เป็นกันเลยครับตัวละครที่6น้องวัววานเนซ่าในบาง monster ในบางสถานการณ์เมื่อการโจมตีรูปแบบอื่นมันไม่ได้เปรียบเท่ากับการทุ่มโจมตีก็เพราะว่าผมมีทีมของน้องวัววานเนซ่านี่แหละครับที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้ทำให้การต่อสู้กับสถานการณ์นั้นกับ monster ตัวนั้นคือไม่จำเป็นต้องคิดเยอะครับทุ่มโจมตีมันได้เปรียบใช่ไหมแถมน้องเป็นตัวละครที่ทุ่มโจมตีได้ง่ายทุ่มโจมตีได้ดี damage ไม่ใช่แค่มีแต่เข้าขั้นแรงถ้าเกิดคุณกำลังมองหาตัวละครสายทุ่มโจมตีดีๆสักหนึ่งตัวละครในสายทุ่มโจมตีแบบแท้ๆนะปัจจุบันนี้น้องวันเนซ่าจะเป็นตัวเลือกอันดับที่1ที่ผมแนะนำครับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเมื่อปฏิกิริยาแช่แข็งแบบดั้งเดิมก็เป็นหนึ่งในปฏิกิริยาท่าที่ไม่สามารถทำ damage ได้แต่มันก็ตรงตัวเลยครับมันก็มีจุดเด่นตรงที่สามารถแช่แข็ง monster ได้แม้ว่าการแช่แข็งนั้นมันจะไม่มีผลต่อ monster บางประเภทก็ตามยกตัวอย่างเช่นเรารู้กันดีครับว่า monster ประเภทบอสโดยปกติแล้วมันไม่สามารถแช่แข็งได้ทำให้ปฏิกิริยาแช่แข็งกับ monster ประเภทนี้มันค่อนข้างจะเสียเปรียบแต่ก็สามารถเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาทันทีถ้าเกิดในทีมแช่แข็งนั้นมีการใช้ประโยชน์จากความสามารถของน้องกาแฟครับด้วยความสามารถในการลดต้านทานธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็งได้สูงสุดถึง 55%ภายใต้เงื่อนไขการจัดทีมที่ต้องมีเฉพาะธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็งเท่านั้นก็จริงอยู่ครับว่าความสามารถของน้องกาแฟมันไม่ได้ทำให้ปฏิกิริยาแช่แข็งมันเก่งขึ้นโดยตรงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าปฏิกิริยาแช่แข็งจากทีมที่น้องกาแฟ สังกัดอยู่ มันถูกพลิกมาให้ความรู้สึกที่ดีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายคนอาจจะคุ้นชื่อกับทีมโคโคมิเทเซอร์หรือว่าทีมซูโครเทเซอร์ทีมดังเมื่อครั้งวันวานที่พาเราผ่าน
ที
content มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เป็นทีมที่ถือได้ว่ามีการทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าเป็นปฏิกิริยาหลักสำหรับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้านั้น damage โดยรวมแล้วมันอาจจะไม่สูงมาก แต่มันก็มีผลในการกระตุก monster ตัวเล็กและก็มีการทำ damage แบบกระทบกันไปมาได้ แต่ถ้าเกิดห้องถัดไปมันเป็น monster ประเภทบอสล่ะกระตุกก็ไม่ได้กระทบกันก็ไม่ได้ damage ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยส่งผลให้ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้ามันเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าเกิดในทีมที่ว่านั้นมีน้องอีเนฟฟ้าสังกัดอยู่ในทีมนี่คือตัวละครสาย damage นอกสนามหนึ่งเดียวณปัจจุบันนี้ที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ชาร์จไฟฟ้าแบบเดิมให้กลายเป็น Lunar Charge หรือชาร์จจันทราได้ ซึ่งผลลัพธ์ใหม่ที่ว่านี้พูดโดยสรุปนะครับ มันทำให้เก่งกับมอนเดี่ยวมากขึ้นทำให้ทีมเทเซอร์เมื่อครั้งวันวานพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ได้รับการอัปเกรดให้ดูดีทันยุคทันสมัยมากขึ้นครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดี แต่รอบนี้ถือว่าร้ายไม่เยอะนะแต่กลับสามารถพลิกได้กลายเป็นดูดีค่อนข้างเยอะ ทุกคนรู้จักปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับลูกมะเฟือง ไม่ว่าจะเป็นเบ่งบานหรือว่า Hyperbloom ล้วนเกี่ยวข้องกับลูกมะเฟืองทั้งนั้น จะดีขนาดไหนถ้าเกิดปฏิกิริยาพวกนี้สามารถแรงขึ้นสามารถติด critical ได้ ปกติปฏิกิริยาพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะแรงอยู่แล้ว แต่มันก็ยังสามารถแรงขึ้นไปได้อีก ด้วยความสามารถของอาเจลัวมาเจกวางของเรานั่นเองนะครับอาเจลัวมาเป็นหนึ่งในตัวละครสาย support เฉพาะทาง support เฉพาะทาง ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับลูกมะเฟือง นอกจากจะมีความสามารถในการเพิ่ม damage จากปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับลูกมะเฟืองได้โดยตรงแล้ว ยังสามารถ support แบบเจาะจงตามลักษณะการจัดทีมได้อีก ถ้าเกิดเราจัดทีมแบบลัคนาจันแย้มแสง damage ของปฏิกิริยาธาตุงอกเงยเบ่งบานหรือว่า Hyperbloom มันก็จะสามารถติด critical ได้ ซึ่งจะสามารถทำตรงจุดนี้ได้แม้ว่าเราจะมีเจลัวมาเพียงแค่ 40 ครับ ผมพูดอยู่บ่อยๆ ครับว่าเจเนเฟอร์ค่อนข้างจะติดกวาง แต่ในด้านของกวางติดเจเนเฟอร์หรือเปล่า ก็ต้องบอกตามตรงว่าเปล่าและยังสามารถทำประโยชน์ให้กับทีมเบ่งบาน Hyperbloom หรือว่างอกเงยเมื่อวันวานเป็นหนึ่งในตัวละครที่พลิกจากร้ายกลายเป็นดีทำประโยชน์ให้กับทีมเหล่านี้ ให้ดูดีรับกับยุคสมัยมากขึ้นครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ9ตัวละครพลิกจากร้ายกลายเป็นดี แล้วคุณล่ะครับ มีตัวละครตัวไหนที่พลิกสถานการณ์เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี นอกจากนี้บ้าง ก็สามารถแชร์สามารถเพิ่มเติม สามารถ comment มาบอกกล่าวกันได้เลยนะครับสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือว่าติชมอะไรสามารถ comment มาใต้คลิปนี้ได้เลยภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้างหรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ผมก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครกำลังคิดจะเติมเกม ก็อย่าลืมคิดถึงร้าน Richman Shop นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ